อาพี่ตู่ครับ
พี่ตู่คะล่าสุดเสียงคือยังไงคะ
ครับ
อะฮะ
จริงๆแล้วมันต่อเนื่องมานานแล้วครับผมว่าเริ่มจากเป็นทอนซิลเมื่อหลายเดือนก่อนแล้วก็มีงานพากย์มีอะไรอย่างเงี้ยที่มันใช้เสียงค่อนข้างเยอะหลังจากนั้นมันก็แบบเกือบดีขึ้นแล้วพอมาซ้ำมันก็แย่ลงแล้วก็กลับ ทานยาแหละครับแล้วก็มันก็กลับมาดีขึ้นแล้วมันคือหลักๆแล้วคือมันไม่เคยได้พักจริงจัง
อือฮึ
มันเหมือนจะ100%แต่มันไม่100สักทีอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลย รอบนี้เหมือนแบบน่าจะหนัก
หนักสุดอะฮะ
ที่สุดแล้วในแง่ของว่าผมไม่ได้แบบเป็นไข้นอนซมแต่ว่า ร้อง
เนาะ
ไม่ได้เลยอะ
อันนี้คือระยะ
เมื่อกี้นี้ไม่แน่ใจว่าได้ยินหรือเปล่าผมพยายามจะร้องกับเบนพยายามจะร้องท่อนต่ำๆก็ไป
ก็ไม่ได้
อะฮะ
เออ
อาการมัน
น่ากลัวมากเลย
อาการอัปเดตอาการมันเป็นยังไงบ้างอะพี่ตู่
เจ็บหรือมันคันหรือมันอะไร
มันไม่เจ็บอะครับมันแค่ร้องแล้วมันเสียงมันพลิก
เสียงไม่มา อะฮะ
ครับ
เรากังวลไหมพี่ตู่เพราะเราเป็นนักร้องแล้วพอเสียงเป็นอย่างเงี้ย
อืมเรากังวลเรื่องงาน
ที่รับไว้
commitment ที่เรามีไว้แล้ว
อา
มากกว่าครับคือถ้ามันว่างๆอะก็ยังโอเคเรายังพักได้แต่ว่าอย่างวันนี้ก็มีงานนี้ที่ต้องขอโทษทางเจ้าภาพแบบแล้วก็ทางธกสทุกคนที่มาเฝ้ารอดูอะมากๆเลยเพราะว่าอยากจะมาร้องมากๆแต่มัน
ไม่ได้จริงๆ
อา
ไม่ได้ครับ <chuckles> มันจะกลายเป็นโชว์ที่น่าสงสารมากเลย
ขั้นตอนการรักษาจะเป็นยังไงพี่ตู่ขั้นตอนการรักษาจะเป็นยังไงครับเพราะเสียงเป็นอย่างงี้
ครับ จริงๆแล้วก็ พัก ก็คือสำคัญที่สุดแต่ว่าผมพักได้แค่วันพรุ่งนี้ที่ต้องยกเลิกงานที่เชียงใหม่
พักเลย
ซึ่ง ก็ต้องเลื่อนเขาไปก่อนแหละครับแต่ก็ยกเลิกค่อนข้าง วินาทีสุดท้ายมันก็จะมีวงมีอะไรที่จะต้องซื้อตั๋วไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเคลียร์ตรงนั้นให้เรียบร้อยไม่ให้ทางร้าน
เดือดร้อน
เดือดร้อนแล้วก็ทางผมเองก็จะต้องไปเล่นให้เขาในอนาคตในวันที่ คิวตรงตัวกันแต่ว่าพรุ่งนี้
เราหาย อา
เชียงใหม่ cancel ไปแล้วแล้วก็ มะรืนก็จะมีอีกงานหนึ่งเอ๊ยมะรืนไม่มีงานได้พักอีกวันหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ต้องกลับมาลุยอีกแล้วครับเพราะฉะนั้นในช่วง2-3วันนี้ก็ต้องพยายาม พูดให้น้อยที่สุด
คุณหมอ
แต่คุณหมอก็ดุ
คุณหมอก็อัดยาไปแล้วครับเป็นยาแบบ ที่ไม่ค่อยอยากใช้เท่าไรมันค่อนข้างแรงใช่เป็นพวกสเตียรอยด์ซึ่งผมปีนี้ผม
สเตียรอยด์ ครับ อา
หลายรอบแล้วเหมือนกัน
อะฮะ
แต่คุณหมอก็ดุว่าเออถ้าเกิดยังใช้เสียงอยู่มันก็ยังไม่หายแบบดี 100%
ครับ คุณหมอ ไม่ดุคุณหมอคนนี้ใจดีมากๆเลยแต่ว่า ด้วยอาจจะเจอหมอบ่อยครับหมอก็จะ
อะฮะ สนิทกัน
บอกหลายครั้งแล้ว
คุยแบบกันเองกันเอง
อะฮะ
ครับ
เหมือนแกบอกหลายครั้งแล้วหรือเปล่าแต่เราไม่สามารถหยุดงานได้
ใช่ครับแล้วมันหยุดไม่ได้จริงๆครับ
แสดงว่าก่อนหน้านี้พี่ตู่ก็มีปัญหาเรื่องเสียงมาโดยตลอด
สาเหตุ
จริงๆแล้วมันมีเรื่อยๆแต่ว่างานล่าสุดมันน่าจะเป็นพวกควัน
อ๋อ
ต่างๆในเล่นตามผับตามบาร์บางทีมันมีควันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็วันนั้นหนักเลยครับวันรุ่งขึ้นก็เลยแบบแย่เลยแล้วก็มีเมื่อวานนี้ที่ต้องไปร้องเพลงให้หมากปริญกับคิมเบอร์ลี่
อืม ไปเลย อืม ก็ไม่ได้รับ
ก็สัญญาน้องเขาไว้ว่าจะร้องให้เขาเต็มๆแต่ว่าขึ้นไปจริงๆก็ต้องหาคนมาช่วยเพราะว่า
อา
พอร้องสูงขึ้นไปปุ๊บก็หายเสียงก็หาย
แต่กลัวว่ามันจะกระทบไปเรื่อยๆไหมพี่ตู่ถ้าเกิดเราไม่หาจังหวะที่แบบดูแลแบบ
อย่าง มันจะกลายเป็นเรื้อรังอะไรอย่างเงี้ย
ตอนเนี้ยครับเรื้อรังอยู่ครับ
เรื้อรังแล้วอ๋อ
ใช่
เราไม่คิดที่จะพักยาวกว่านี้หรอคะพี่ตู่มัน3 วันอะไรอย่างเงี้ยมันจะให้หายหรออะไรอย่างเงี้ย
มันมีงานไปแล้วอะครับครับมันไม่สามารถเลื่อน
ได้
ทุก commitment ไปได้ไกลขนาดนั้นนะครับมันจะวุ่นวายทุกคนมากๆเลย
คุณหมอเตือนไหมพี่ตู่ว่ามันสุดท้ายมันจะหายไหมหรือไม่หายแล้วไม่มีทางหายต้องนอกจากระวังตัวเองอย่างเดียว
เตือนครับคุณหมอก็เตือนบอกว่าก็เนี่ยแหละครับก็ต้องโดนสเตียรอยด์เนี่ยครับ
อะฮะ
ว่าเหมือนเรียกว่า ก็ ถ้านอกจากการพักผ่อนแล้วก็อันเนี้ยมันก็จะแบบ ประทังเราให้ไปได้อีก แล้วก็ท้ายสุดแล้วก็คือถ้าไม่ใช้ยาแบบนี้ มันก็จะเป็นเม็ดได้แล้วถ้าเป็นเม็ดเราก็ต้องผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา อา
แต่ตอนนี้มันอยู่ในขั้นไหนครับที่คุณหมอแบบตรวจมาแล้ว
เออแล้ว
จริงๆแล้วมันไม่ได้แย่แบบมากขนาดนั้นแต่ผมว่ามันแค่
อืม
เป็นมานานนะครับ
อืม
แต่มันไม่ได้โดนเส้นเสียงใช่ไหมพี่ตู่จากที่พี่ตู่ลงมาคือข้างๆที่มันบวม
ก็คือไอ้ตรงเนี้ยแหละก็คือทั้งหมดเนี่ยครับ
ทอนซิล
ทั้งหมด
มันอักเสบไปหมดใช่ <chuckles> ใช่
<chuckles>
<chuckles> น่าเป็นภาพ
น่า
น่ากลัวมากเลยนะ
น่ากลัวนะหนูดู
เออภาพ
คอทุกคนเป็นอย่างนั้นครับข้างในมันเป็นอย่างนั้น
หนูนั่งดู
แต่แบบในฐานะนักร้องมัน
แต่อาจจะไม่แดงขนาดนั้น
เออ
ในฐานะนักร้องอะค่ะพี่ตู่มันยิ่งแบบน่ากลัวกว่าคนปกติ
ครับ
เออเพราะมันเป็นการ
มันต้องใช้หาเงินใช้ทำงานอะไร
เสียง
ใช่ๆๆในฐานะนักร้องก็คือเครื่องมือของผมนะครับ ก็ต้องพยายามพักผ่อนให้เพียงพอ
ตอนนี้ต้องกินยาสเตียรอยด์เรื่อยๆเลยใช่ไหม
เคลียร์คิว ฉีด
เออฉีด
ฉีดไปวันนี้แล้วก็ต้องทานใช่ครับ
แล้วปลายปี
ต้องทานเรื่อยๆ
festival ค่อนข้างเยอะมากเลยพี่
เออ
ไป
ปลายปีก็งานเยอะเหมือนกันครับก็
ใช่ ยังไงพี่ตู่
เนี่ยครับต้องพยายามพักให้หายนะครับอืม
ใช่
<chuckles>
อันนี้
จริงๆเออ
มันดี
มันดีขึ้นไหมจริงถ้าเกิดได้เราพักจริงๆหรือแบบว่าเออยาวๆเออ
ผมว่าดีขึ้นผมว่าต้องดีขึ้นครับแล้วก็
อืม
ต้องพยายามดูแลตัวเองให้ดีขึ้นกว่านี้ครับ
เออ ต้องเคลียร์คิวเรื่องงานไหมครับว่าเออเคลียร์หน่อยอย่ารับงานเยอะมากไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้สิครับงาน
มันล็อกไปแล้วเนาะ <chuckles>
มันเข้ามาเราก็ต้องทำงานใช่ไหมใครจะไม่อยากทำงานอืม
เออ
ครับๆแต่ว่าผมว่าสำคัญ
แค่หลีกเลี่ยง
พอๆกับสุขภาพก็คือเวลาครอบครอบครัวผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็พยายามจะ
อยู่อะ
balance ให้ดีแล้วแต่ว่าช่วงปลายปีมันเป็นช่วงธรรมดาครับสำหรับแบบว่านักร้องอะไรอย่างเงี้ยครับต้องรับงานเยอะหน่อย
ถ้าเลี่ยงไม่ได้หมอเตือนให้ระวังอะไรไหมครับเวลาไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตหรืออะไรอย่างเงี้ย
ควันครับควันก็ต้อง
ควันนะครับ
ระวังพวกควันบุหรี่ควัน
อืม
เครื่องสูบทุกอย่าง
อา
ที่มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีอาๆ
Dry ice หรือไอ้
อา
คือ smoke machine อะไรอย่างเงี้ยทั้งหมดเลยครับพวกเนี้ยมันจะทำลายไม่ใช่แค่ผมนะทุกคนที่สูดเข้าไปอะมันจะทำลายเส้นเสียงเราครับแล้วก็คนที่แพ้ง่ายอะไรเงี้ยก็จะเป็น
อา อาทุกคน
มันป้องกันยากนะพี่เวลาแบบว่าไปผับไปอะไรมันเหมือนเราก็อยู่ใน
อันนี้ต้อง
ขอความร่วมมืออะไร
ที่แบบในควัน
อันนี้ต้องขอความร่วมมือเจ้าภาพเลยครับอันนี้ก็
เออ
ใช่ๆๆบางทีถ้าเรารู้ก่อนว่าร้านนี้เขาอาจจะมีอย่างงี้เราก็ต้องบอกเขาก่อนแต่บางทีเราก็ไม่รู้อะครับแล้วเราก็ร้องไปแล้วเราก็
อะฮะ อะฮะ
กลับบ้านไปแล้วค่อยมารู้ที
อะฮะ
ค่อยมาพังทีหลังอืม ครับ
ภรรยาดูยังไงบ้างคะเขาเป็นห่วง
เออมาหา ใช่
ก็เป็นห่วงครับก็เป็นห่วงกันหมดครับทั้งภรรยา ทั้งแฟนคลับทั้งอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เป็นห่วงครับผมก็
<chuckles>
พักผ่อนครับ
อะฮะ
พักผ่อนครับ
อืม
โอเคขอบคุณครับพี่
โอเคนะขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แป๊บนึง